โอเคครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Laser Channel นะครับวันนี้ก็มีเกมมาแนะนำจากทางฝั่งประเทศจีนนะ เกมนี้เปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ชื่อเกมว่า Goddess of Genesis นะครับ เป็นเกม RPG จัดทีมผสานพลังระหว่างฮีโร่แล้วก็ชูจุดเด่นของกราฟิก 3D ด้วยนะ มีมุมมองแปลกใหม่ให้เราได้ลองเล่นกัน ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะ บน store ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันฮ่องกง แล้วก็มาเก๊า นะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกัน โอเค เดี๋ยวอันเนี้ยผมเพิ่ง ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะมาเข้าไปดูพร้อมกันนะครับว่าระบบภายในเกมเนี่ย มีอะไรให้เราได้ทดลองเล่นบ้าง แล้วก็น่าค้นหาไหม โอเค เดี๋ยว เราไปกันเลยแล้วกัน นี่ผมลองเลือกมีหลายเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ แดงหมดเลยผมก็เลือกเป็นchannel ล่าสุดเลย 30 กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมี story ให้เราได้ดูนะเนื้อเรื่อง ก็อ่านไม่ออกหรอกภาษาจีน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันระบบ ก็ถ้าใครอ่านออกก็รบกวน มาเล่าเรื่องราวให้ฟังด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเรื่องราวภายในเกมนี้กล่าวถึงอะไรบ้าง แต่เห็นได้ข่าวว่าเกมนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็น global แล้วนะ อาจจะต้องรอประกาศอีกครั้งนะครับแต่ก็
アスターテ次第残敵を一掃せよ。
คงไม่นานหรอก เดือน2เดือนนี้แหละ เปิดเป็น global
変ね。どうして魔物はいきなりサンライト城を襲ってくるのかしら。
報告します。ワルキューレ団長、マーリンさん。
どうした？
この辺りの敵は完全に殲滅。
見て、少し様子が。
โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปเลยกันดีกว่านะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เรา ท่านใดสนใจก็ ลองโหลดมาแล้วลองดูเนื้อเรื่องเอาแล้วนะกัน เวลากดนี่คือแดงนี่คือยกเลิกนะครับ เกมจีนน่าจะเป็นประเภทนี้ โอเค มาถึงก็ น่าจะมีสอนละ นี่น่าจะเกจพลังงานที่สามารถจะใช้ได้นะ นี่ก็ skill กด
精神を研ぎ澄ませば星の力が見えるわ。
skill อลังการจริงๆ ทางมุมซ้ายบนน่าจะเป็นลำดับการโจมตีนะ
仕方がない。了解。
ต้องกดใส่ด้วยเหรอ ต้องกดใส่ monster ด้วยเหรอ ถึงจะโจมตีให้ skill ultimate อลังการจริง
人形兵器か。
โอเค เดี๋ยวเรากดข้ามไปเลยแล้วกัน
どうやら今回の魔物の侵入は単純じゃなさそう。
ก็จะมีเนื้อเรื่อง
小僧、
ใครที่
私を
สนใจก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับ ผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน
私を捕まえられると思っ。
เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูว่าระบบภายในเกมเป็นแบบไหน
ここからは英雄には
มีระบบแพ้ธาตุด้วยนะ
上にある緑色の矢印は
ไฟแพ้ลม
攻撃する英雄が
ลมแพ้
その魔物に対して有利っていう意味なの。
ไฟชนะ พืชพืชชนะน้ำ น้ำชนะไฟนะ แล้วก็มีธาตุมืดด้วย
マルコの力を見せてあげる。せいや
ก็ 3D จ๋าๆเลย
ー。いい攻撃だね。
คล้ายๆคล้ายๆกับ Seven Knights
で 魔物たちも運命の
skill แต่มุมมอง จะไม่เป็นแบบ 2D ซะเกินไปอ่ะอ๋อมีบล็อกให้เพื่อนได้ด้วยตัวนี้ นี่มีระบบ นี่ไง ไฟแพ้ เอ้ย ไฟชนะพืช พืชได้เปรียบน้ำ น้ำได้เปรียบไฟ แล้วก็แสงกับความมืดนี่ก็ได้เปรียบซึ่งกันและกันนะ ก็คือเสมอกัน แต่ไอ้สองอันเนี้ย แสงกับพืช เอ้ย แสงกับมืดเนี่ย ก็คือชนะสามสี คือได้เปรียบ3สีนี้ กดไปเลย skill เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เราสามารถเลือกได้นะ ป้องกัน สามารถเซตให้เป็นป้องกันก็ได้ด้วย ทุกตัวละครนะ กดไปเลย สามารถกดเพิ่ม speed ได้ ได้แค่คูณ2นะ นี่มี turn ด้วย มีถึง15 turn ปรับมุมมอง ได้2ระดับนะครับ เดี๋ยวเราโจมตีเลย
わあ、落ち込むな隊長。
กดข้ามไปเลยนะ โอเค นี่ก็ระบบสอนอันนี้ฮีโร่
かけらを一定数集めることで
อันนี้ชิ้นส่วนของตัวละคร
レア度が上がれば。
คราฟขึ้นมา ก็จะเป็นแนวแบบเก็บชิ้นส่วนแล้วก็พัฒนาเพิ่มดาวไปนะครับ แล้วก็อาจจะมี Awake แล้วด้วย เป็นแรง R พอ2ดาวเป็นแรง R
確かに。
君たち。バカ。そういえば。
隊長。
กดข้ามไปเลยแล้วกัน
でも。
ได้ตัวนี้มาด้วย ตัวหนึ่ง กดข้ามไปเลย
おー、隊長。
ตอนนี้ก็เกมก็จะมีสอนนะ เริ่มต้น ก็คือเล่นได้ ถ้าเราไม่เสพเนื้อเรื่องนะ เน้นเอาความสนุกก็ อันนี้ด้านซ้ายมุมด้านซ้ายบนก็คือระดับการโจมตีนะครับ skill บาง skill อันนี้คือน่าจะเป็นโจมตีธรรมดานะ skill ไหนที่ต้องใช้แต้ม stamina ก็ อาจจะต้องใช้อย่าง skill นี้ต้องใช้2แต้ม ลองกดไป ตัวไหนหัวหน้าเนี่ย ตัวนี้ป่ะ โอ้ โดนเป็นชุด มีบล็อกให้กันได้ด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ได้กดนะ สามารถกดข้ามได้นะครับ
マルコの力を見せてあげる。
เวลาเรา
せいやー。
skill ก็คือมุมขวาล่างเมื่อสักครู่จะมีให้กดข้ามได้ โอเค เดี๋ยว ไปลองดูตัวเกมกันเลยนะครับ เท่าที่ดูนี่ยังไม่มีระบบ auto นะ ถ้าเรากดใช้ ulti ไปเลย จะโดนกี่ตัว โดนหมดเหรอ skip หมดทุกตัว อ๋อ โดนหมดใน area ที่มีลูกศรขึ้นบนหัวนะครับ เนี่ยมุมขวาล่าง สามารถกดข้ามได้ เห็นไหม ก็คือ skill ไหนที่ มีการ fix จำนวนการโจมตีก็สังเกตเอามุมด้านบนนะครับ เท่าที่ทราบนะเมื่อสักครู่จะมี หัวลูกศรชี้ อันนี้น่าจะให้เราตั้งชื่อ ทำไมมองไม่เห็น โอเค ก็จะมีเนื้อเรื่อง
みんな。ただし、この目。
เนี่ย จะมีลูกศรอยู่ด้านบน ลองกดไปดู
マルコの力を見せてあげる。せいやー。誰も。
なかなかの戦いぶり。
またマルコの指導時間だよ。これが隊長の
นี่ก็ระบบฮีโร่ อัพ skill
タレントスキルの
ให้ตัวละคร ก็ลองเอาไปแปลดูนะครับว่าบวกอะไรบ้าง อันนี้เท่าที่ผมเดาคือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ในการโจมตีเนี่ย 270% นะ แล้วก็
ご褒美。
น่าจะบวกอะไรอีกเพิ่มอีก 50% สุ่มการ์ดแน่นอน ดูทรงแล้ว ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่มีระบบ auto ให้เรา auto นะ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ สามารถกดแช่ที่ skill นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดได้นะ อันนี้น่าจะ cooldown 1 turn นะ เดี๋ยวเราใช้ ulti ไปเลย น่าจะตายหมดอยู่ ใครที่ชอบตัวละครแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็แนะนำเลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อันนี้คือผม VPN ไปดาวน์โหลดมานะครับ หรือท่านใดสนใจก็อาจจะไปหา search โหลดใน APK มาลงได้นะ ส่วนคนที่ใช้ iOS นี่ก็น่าจะต้อง เปลี่ยน Time Zone ของ App Store นะครับ
どうやら
このカード。
マルコ。ビンゴ。今度は新しい仲間を集める方、英雄召喚をタップする。一回召喚。
ระบบให้สุ่มการ์ดตัวละครแหละ เกลือหรือเปล่าเซิร์ฟนอก SR ด้วย ไม่รู้ว่าระดับในเกมนี้นี่สูงสุดนี่ SSR หรือเปล่า แต่ต้องเป็นสีรุ้งด้วยหรือเปล่าตัวอักษร
準備ができたら
เดี๋ยวรอให้สอนจบก่อน
見てください。闇一街区の入り口まで。
นี่คืออะไรเอ่ย
傭兵団の皆さん、私。
ดันเจียน โหมดเนื้อเรื่องนะครับอันนี้
待て、
กดข้ามไปเลย
なんだか。
นี่น่าจะเป็นออโต้หรือเปล่า
すみません。
เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ
ですが、乱暴なよろしければ。
อ๋อ เมื่อสักครู่นี่คือหน้าให้เราเซตเลือกตัวละครที่จะเอามาลงด้วยนะ นี้น่าจะเป็น quest นะครับ เนี่ย quest ที่เราจะต้องทำให้ผ่าน
マルコの力を見せてあげる。せいやー！キューピッドさんの支援スキルは味方一人の何が起こるか楽しみ。
เมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็น กดเพื่อให้ตัวละครมาบัฟให้นะ
話になりませんね。
よろしければ。
素敵な剣、装備できるものは職業。へえ、えへへ。隊長にはやっぱり剣が似合うね。
นี่ใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครนะครับ
でも。
อัปเกรด ตัวละครได้ด้วย เอ้ย อัปเกรดอุปกรณ์ได้ เนื้อเรื่อง อันนี้เข้าเนื้อเรื่องนะ ไอตัวรูปมือชี้อยู่ ด้านบนก็กิจกรรมที่มีอยู่ตอนนี้ นี่ challenge ก็มีภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ นี่ duel ยังไม่เปิดต้องผ่านด่าน 5-5 ก่อน อันนี้ก็ต้อง 4-5 นี่ก็สมุดตัวละคร นี่ไง ต้องเป็น SSR สีรุ้งจริงด้วย
希望を捨てないでください。女神様は必ず私たちをお導きしてくださいます。
นี่ก็ตัวละคร โอ้สวยอยู่
甘いな。公平と正義はそう簡単に成就するものではない。
แล้วก็มี skill
これからあんたの意志は私のも。
ก็จะเป็นแนว RPG 3D นะ ตัวละคร
常闇の城へ
สวยๆใครที่ชอบเก็บตัวละครสวยๆเป็นคอลเลกชันก็เกมนี้ก็น่าสนใจอยู่
迷
โอ้นั่งรถเข็น
やめとけ。余計な世話は偽善にす。
光の聖剣の裁き。精神を。
ก็มีเยอะอยู่นะครับ SSR
気をつけなさい。その気になれば、あなたの心は私の思うがままよ。
อันนี้ ก็จะเป็นสุ่มการ์ดตัวละครนะ ก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกสุ่ม ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดตัวละครที่เรามีอยู่นะตอนนี้ แล้วก็จะมี skill
マルコの夢はいっぱいお金を稼いで
นี่ก็ skill ตัวละคร
世界旅行に行くことだもん。
นี้อุปกรณ์ที่ใส่ให้ตัวละคร อันนี้ยังไม่เปิดต้องเวล 22 จะเปิดระบบ นี้ต้อง 26 นี่ก็เป็นกระเป๋าเก็บของของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน cash ใช้เงินในเกม แล้วก็ใช้เงินที่เติม cash เข้าไปนะ ก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ กดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวละครที่จะมายืน
私に任せてください。
นะเห็นไหม
不器用だけど、
นี่ก็
みんなの力になりたいです。
อีเมลจดหมายที่ระบบเกมส่งของขวัญหรือไอเทมต่างๆมาให้เรานะ นี่ก็ ranking ตอนนี้ โอ้ มีถึงคาร์ด UR 5 ดาว อันนี้ก็โหมดเพื่อนนะครับ ปลดล็อกตอนเวล 15 นะ อันนี้ก็ตั้งค่าต่างๆของ ID เรานะครับ สามารถซื้อพลังงานได้ แลกได้ฟรีกับใช้เงิน cash แล้วก็เติม cash แล้วก็เงินในเกม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องแชทต่างๆ ก็มีอีโมจิให้ใช้ ก็กดส่งไป ส่งไม่ได้อีก น่าจะต้องใช้โทรโข่งหรือไอเทมถึงจะกดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest อันนี้จะเป็น quest คือเราทำผ่านเราก็จะได้รับไอเทมเงิน 5,000 ไอเทมการ์ด นี่สุ่มการ์ดอะไรเงี้ยครับ ก็ลองเอาไปแปลดูแล้วกันว่าจะต้องทำอะไร นี่ก็มีไล่เป็นลำดับวัน น่าจะ7 วัน แล้วก็จะได้ของรางวัลด้านล่างด้วย เมื่อทำครบ 30 อันจะได้ระดับ SSR หรือไม่ก็ UR นะตัวหนึ่งตัวนี้SSR ตัวหนึ่ง โอเค ตัวนี้คืออะไร อันนี้จะเป็นกิจกรรมเติมนะครับ เติมแล้วก็จะได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย อันนี้น่าจะต้องใช้ไอเทมแลกเอา โอเคครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะ เกมก็จะเป็นระบบ RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็สะสมตัวละครสวยๆไว้นะครับ แล้วก็จะต้องใช้กลยุทธ์ในการจัดสรรตัวละครในการลงแต่ละด่านด้วย อาจจะมีระบบเพิ่มเติมเช่นตีบอสหรืออะไรพวกนี้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น หรืออาจจะยังไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเวลาผ่านครบดาว ครบ 5 ดาวปุ๊บก็จะสามารถเปิดกล่องได้นะ ด้านล่างนี้ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel Laser ด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือหาเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆ อยู่เรื่อยๆ นะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
あら、台所から変な匂いが。
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.